โอเคค่ะ มาต่อกันที่ข้อ เจ็ดสิบสอง นะคะ ข้อ เจ็ดสิบสอง เป็นเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์ละ คือเป็นเรื่องของการแผ่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ การสลายของกัมมันตภาพรังสีนั่นเอง การสลายนิวเคลียสของกัมมันตภาพรังสี เขาบอกว่าหากเปรียบเทียบการทอดลูกเต๋ากับการสลายของนิวเคลียสกัมมันตรังสี เมื่อเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างค่าคงตัวการสลายเป็นแกนตั้ง กับจำนวนหน้าที่แต้มสีของลูกเต๋าแกนนอนเป็นดังข้อใด ข้อหนึ่ง เป็นกราฟเส้นตรงที่มีความชันเป็นลบ ข้อสอง เป็นกราฟเส้นตรงที่มีความชันเป็นบวก ข้อสาม เป็นกราฟ exponential ที่มีความชันเป็นลบ ข้อสี่ เป็นกราฟ exponential ที่มีความชันเป็นบวก ก่อนอื่นเลยมองภาพออกไหมว่าทำไมเขาถึงเปรียบเทียบการทอดลูกเต๋ากับการสลายตัวของกัมมันตรังสี ฟึบ โจทย์แบบนี้เจอในหลายปีแล้วเนาะ ก็คือเวลาเราทอดลูกเต๋าเนี่ย การทอดลูกเต๋าที่เปรียบเทียบกับการกัมมันกัมมันตรังสีเขาคิดอย่างนี้ คือสมมติว่ามีลูกเต๋าก้อนหนึ่งใช่ไหม ฟึบ เขาก็เลือกแต้มสีไว้หน้าหนึ่ง สมมติว่าเลือกหน้าหนึ่ง หนึ่งหน้า ก็มีลูกเต๋าจำนวนสักหนึ่งพันลูก แล้วเขาก็ทอดลูกเต๋าหนึ่งพันลูกเนี่ยพร้อมกัน มันก็จะมีทั้งด้านที่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านขาวๆถูกปะ ก็มีทั้งแต้มสีแล้วก็แต้มขาวปนๆกันไปถูกไหม อืม ทีนี้เขาก็เลือกไอ้ด้านที่แต้มสีออก ฟึบ เขาก็เลือกด้านที่แต้มสีออก แล้วครั้งต่อไปเขาก็ทอยใหม่ แล้วเขาค่อยๆหยิบออกไปเรื่อยๆ หยิบไอ้ที่มันเป็นสีดำออกไปเรื่อยๆ อันนี้คือทอยครั้งที่หนึ่ง ทอยครั้งที่สองก็หยิบออกไปเรื่อยๆ มันก็เปรียบเสมือนเวลาหยิบออกเนี่ย ก็เปรียบเสมือนการสลายตัวไปของของนิวเคลียสธาตุกัมมันตรังสี ดังนั้น ดังนั้น เวลาจำนวนหน้าที่แต้มสี ยิ่งแต้มมาก จำนวนลูกที่หยิบออกก็น่าจะมากด้วยถูกปะ เมื่อเราแต้มสีหลายหน้าฟึบก็จะมีโอกาสที่ลูกเต๋าจะหงายหน้าแต้มสีมากถูกไหมคะ ถ้าสมมติว่าแต้มหนึ่งหน้าก็จะมีโอกาสแค่หนึ่งในหกถูกปะ แต่ถ้าเกิดแต้มสองหน้าก็จะเป็นสองในหกแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดแต้มสี่หน้าก็จะเป็นสี่ในหก ยิ่งแต้มหลายหน้ามากขึ้นเรื่อยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งหยิบออกมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเราก็จึงจึงเปรียบได้ว่า ไอการแต้มสีของแต่ละตัวเนี่ย การแต้มสีบนบนหน้าลูกเต๋าแต่ละหน้าเนี่ย เปรียบเสมือนค่าคงที่การสลายตัว อืม ค่าคงที่การสลายตัวปึ๊บ คืออะไร เราได้ อันนี้ จะเท่ากับ R in แลมด้า พี่ให้มันเป็น ค่าคงที่ การสลาย ตัว ส่วน A จะเป็นอัตราการสลายตัว อืม N ก็คือ จำนวน จำนวนอนุภาคเนาะณเวลานั้นๆปึ๊บ อัตราการสลายตัวจะเท่ากับแลมด้า n อืมก็คือค่าคงที่การสลายตัว ถ้าอัตราการสลายตัวมาก หมายความว่าหยิบลูกเต๋าออกมากใช่ป่ะ แลมด้าก็จะมากถูกไหมคะ อืม โอเคนะ ดังนั้นโจทย์เขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบเมื่อเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง เมื่อเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างค่าคงตัวการสลายคือแลมด้าในแนวแกนตั้ง กับจำนวนหน้าที่แต้มสีของลูกเต๋าในแนวแกนนอน ก็คืออย่างนี้ คือค่าคงตัวการสลาย กับจำนวนหน้า อืม อย่างที่พี่บอกไปจำนวนหน้าที่แต้มสี จำนวนหน้าที่แต้มสีมันเปรียบได้เหมือนกับเป็นแลมด้าเลยถูกปะเพราะยิ่งแต้มสีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหยิบออกมากเท่านั้น ดังนั้นจำนวนหน้าที่แต้มสีจึงเปรียบเสมือนแลมด้า ถ้าสมมติว่าแต้มสีหนึ่งหน้า แลมด้าก็จะน้อยถูกปะ ฟึบ ถ้าแต้มสีสองหน้า แลมด้าก็จะมากขึ้น แต้มสีสามหน้า แลมด้าก็จะมากขึ้นอีก แต้มสีสี่หน้าก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ มันจึงกลายเป็นความสัมพันธ์แบบกราฟเส้นตรงฟึบอย่างนี้ เป็นเชิงเส้นอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นจำนวนเดียวกันถูกปะ ยิ่งแต้มสีมาก ค่าแลมด้าก็จะยิ่งมาก ดังนั้นมันจึงออกมาในสภาพของเป็นกราฟ เส้นตรงถูกไหม ที่มีความชัน เป็นบวก อืม เวลาหาความชันเป็นบวกคืออะไรคะ หาเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x ใช่ปะ อืม เวลาหาความชัน เดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x ก็เลือกสักสองจุด จุดนี้กับจุดนี้ เอา y หนึ่งลบกับ y สองหารด้วย x หนึ่งลบกับ x สอง ที่มันเป็นแบบนี้จะทำให้ค่าความชันมีค่าเป็นบวก โอเค มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้ถูกปะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ความชันเป็นบวก ดังนั้นเราสามารถตอบข้อนี้ได้แล้ว คำตอบของข้อนี้ก็คือข้อสองถูกไหมคะ เป็นกราฟเส้นตรงที่มีความชันเป็นบวก อืม เนื่องจากว่าจำนวนหน้าที่แต้มสีของลูกเต๋า มันคือมันเปรียบได้กับค่าคงตัวการสลายนั่นเอง ใช่ไหม น้องๆทุกคนนึกภาพตามออกใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้นเวลาเราทอดลูกเต๋าแล้วหยิบออก ถ้าเราแต้มเราแต้มสีจำนวนมาก แต้มสีหลายหน้า แต้มสีหนึ่งหน้า กับแต้มสีสองหน้าอย่างนี้ สมมติว่าพี่แต้มสีด้านบนกับด้านนี้ สองตำแหน่ง ไอ้ที่มันมีแต้มสีสองหน้าก็จะมีโอกาสถูกหยิบออกมากกว่าถูกไหมคะ อืม ถูกหยิบออกมากกว่าแต้มสีแค่หน้าเดียว ดังนั้นก็เปรียบเสมือนการค่าคงตัวการสลายอ่ะ ถ้ายิ่งแต้มสีมากก็คือมีแลมด้ามาก แลมด้ามากปุ๊บ ก็ทำให้ถูกหยิบออกมากถูกปะก็คือสลายตัวไปเยอะ โอเคนะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าจำนวนหน้าที่แต้มสีของลูกเต๋า มันเปรียบได้กับค่าคงตัวการสลาย ค่าคงคงตัวการสลายของกัมมันตภาพรังสี อืม เมื่อเราเปรียบได้ดังนี้ เราจึงเขียนกราฟออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อมันเป็น เมื่อมันเปรียบได้เหมือนกันแล้วเนี่ย ยิ่งอันนี้มาก อันนี้ก็ยิ่งมากถูกปะมันก็เลยกลายเป็นกราฟเส้นตรงที่มีความชันเป็นบวก ดังนั้นข้อ เจ็ดสิบสอง เราจึงตอบข้อ สอง โอเค ทุกคนเข้าใจนะคะ อืม ก็จบสำหรับฟิสิกส์เนาะ